22นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 องศาเซลเซียส ปาดขวาเพื่อยิงผล เปลี่ยน
ชาวเกมเมอร์รู้ยังวงการเกมประเทศไทยไปไกลถึงเวทีโลกแล้วนะ นั่นก็เพราะว่าประเทศไทยถูกรับเชิญให้ไปเป็น Partner Country ในงาน Gamescom 2025 งานแสดงเกมที่ใหญ่ที่สุดในโลกณเมืองโคโลนประเทศเยอรมนี และนี่ถือว่าเป็นโอกาสทองของนักพัฒนาเกมไทย ที่จะได้โชว์ผลงานต่อหน้าสื่อและนักลงทุน พร้อมทั้งเผยแพร่เสน่ห์วัฒนธรรมไทยสู่สายตาคนทั้งโลกอีกด้วยครับ โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนำผู้ประกอบการไทยเข้าร่วมจัดแสดงผลงานเกมภายในงานนี้ เพื่อสร้างเครือข่ายธุรกิจ และเปิดประตูขยายโอกาสสู่ตลาดเกมระดับโลก นี่ถือเป็นโอกาสทองที่หาได้ยากสำหรับนักพัฒนาเกมไทยเลยนะครับ และมากไปกว่านั้นเกมเมอร์ไทยเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับ เพราะทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเขายังผลักดันสนับสนุนการจัดงานมหกรรมเกมนานาชาติสุดยิ่งใหญ่ครั้งแรกในไทย ภายใต้ชื่อ Gamescom Asia X Thailand Game Show 2025 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16-19 ตุลาคม 2568 นี้อีกด้วยครับ บอกเลยครับว่าตื่นเต้นตื่นเต้นรอไม่ไหวแล้ว